โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าอีกแค่สามวันเราจะเดินทางไปเชียงใหม่กันแล้ว ก็คือตอนนี้นะคะ เก็บของมาได้เยอะมากแล้ว ก็คือแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือของที่ใช้อยู่คือเสื้อผ้านั่นก็คือพับเก็บหมดแล้วทุกคน เพราะว่าเราจะไปกันแล้วใจหายมาก คือมันเร็วมากจากวันนั้นคือสิบวันจนวันนี้สามวันสุดท้ายเท่านั้น เขาฟังจะคิดถึงพี่ไหม
ไม่เด็ดขาด
ทำไมเขาฟังถึงไม่คิดถึงพี่
ยุ่ง
<laughs> เขาฟังจะต้องร้องไห้คิดถึงพี่แน่นอน
แฮะ
เขาฟังจะต้องคิดถึงพี่ เขาฟังจะต้องร้องไห้ใช่ไหม
พอเถอะ
คือทุกคนเขาฟังอ่ะที่จริงอ่ะแอบคิดถึงเลย แต่เขาฟังไม่ยอมพูดเพราะเขาฟังปากแข็ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าเราแพ็คอะไรไปยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งไหนที่ควรเอาไปนะคะ เริ่มมาที่กล่องแรกก่อนเลย เริ่มมาที่กล่องแรกก็คือเป็นกล่องเครื่องเขียนอันเดิมของเราเนาะ เราจะไม่เปิดอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นเครื่องเขียนตรงนี้นะคะ เป็นกล่อง อันนี้เป็นกล่องที่เกี่ยวกับเครื่องครัวต่างๆ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลกับพริก คือหม่าม้าเป็นคนเตรียมให้หมดเลยนะทุกคน คือเราอ่ะไม่ได้เตรียมตัว แบบไม่ได้เตรียมเองนะ ก็คือจะเป็นพวกชากาแฟต่างๆนะคะ ก็มีตั้งแต่อันนี้จะเป็นกาแฟชาต่างๆ มาใส่ไปให้ แล้วก็มีชาเขียวเนาะ แล้วก็พวกน้ำเชื่อมแฟบเฟิร์บต่างๆ มีกระบอก อันนี้นะจะเป็นพวกช้อนส้อมตะเกียบแบบเป็นเซต ก็มีพวกทิชชู่ห่อใหญ่แล้วก็ห่อเล็กเนาะมาก็แพ็คเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ถุงนี้นะคะ จะเป็นพวกไม้แขวนแล้วก็ ของกินอีกแล้ว <laughs> เป็นไม้แขวนแล้วก็ที่หนีบเนาะ มีไม้แขวนแล้วก็ที่หนีบมามาแบบว่า แพ็คไว้ให้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็จะเป็นถังขยะนะคะ แล้วก็มีเตารีด อันนี้คือเตารีดเนาะทุกคน แล้วก็นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือโกโก้ทุกคน คือเราชอบกินโกโก้มาก แบบอยู่บ้านก็ชงกินทุกวัน มาก็เลยแพ็คโกโก้ไปให้ด้วย แล้วก็มีถุงขยะนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นซุปมิโซะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นกาน้ำร้อน นี่เป็นกาน้ำร้อนแบบว่าเผื่อเอาไปต้มน้ำร้อนอะไรอย่างนี้ อย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมไปในยุคโควิดนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะถุงนี้เลย ก็คือเป็นของที่ช่วยป้องกันโรคนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นแมสต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมไปก็คือยาทุกคน ยาเนี่ยแหละ คือหม่าม้าเตรียมไปให้เยอะมาก มีตั้งแต่ยาแก้ไข้ไทเลนอล มีซาร่าด้วย คือมันก็เหมือนกัน คือเอาไปหมดเลยนะ แล้วก็มียาแก้แพ้ มียาพ่นจมูก ยาพ่นข้อเท้า มีพลาสเตอร์ ยาอมแซมบัค คือมีแบบสรรพสิ่งหมดทุกอย่าง ก็คือมากลัวเป็นอะไรตอนกลางคืน โอเค เอาละค่ะทุกคน เราจะมาสรุปให้นะว่า ถ้าสมมติไปอยู่หอในเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างที่เราเตรียมไป อันแรกเลยหนึ่งคือสำคัญมากคือพัดลม พัดลมนะคะ ก็คือไม่มีก็คือรอสองก็คือผ้านวม ผ้านวมต่างๆ แล้วก็เราเอาผ้าแบบผ้านวมหนาๆหน่อย ไม่ได้เอาไปห่มเอาไปปูก่อนมันจะได้นุ่มๆเนาะ แล้วก็มีผ้านวมขนาด สามจุดห้า ฟุตเนาะ เราเอาไปทั้งหมดสองชุด แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราเตรียมไปคือกะละมัง แบบว่าเอาเผื่อไปซักผ้าเนาะ แล้วก็มีไม้แขวน มีตัวหนีบ มีราวตากผ้า แล้วถ้าสมมติ เออใครมีกระติกน้ำร้อน ก็เอากระติกน้ำร้อนมาได้ที่เสียบปลั๊ก แล้วก็มันก็จะร้อนน้ำก็จะเดือดเนาะ เอาไว้แบบต้มมาม่าตอนกลางคืน มันก็มีช่วงนี้ก็คือจะต้องเตรียมแมส เตรียมพวกแอลกอฮอล์ไปด้วยเนาะ แล้วก็ผ้าคีริ้วนะคะ ผ้าคีริ้วต่างๆ มีอะไรอีกที่จะต้องเตรียมไป อ๋อ ยา ยาก็สำคัญเนาะ ใครเป็นโรคประจำตัวอะไรก็เอายาไปเผื่อ แล้วก็ยาพวกสามัญพวกแก้ไข้แก้ปวดอะไรเงี้ย เผื่อตอนกลางคืนเราออกไปซื้อไม่ได้ แล้วก็น่าจะควรมีติดเอาไว้ แล้วก็เอาพวกพลาสเตอร์ด้วยเผื่อโดนอะไรบาดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จานช้อนส้อมนะคะ ก็น่าจะมีเอาไปเผื่อแบบไปทำอะไรกินที่นู่นหรือว่าซื้ออะไรแล้วก็ไปกินเนาะทุกคน ก็คือจะต้องเตรียมไปด้วย มีพวกอะไรอุปกรณ์การเรียน พวกปากกาดินสอสมุดยางลบต่างๆ ก็คือเตรียมของตัวเองไปเนาะ อ๋อ อย่าลืมเตรียมขยะกับถุงขยะด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวันที่เราไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมแล้ว ก็คือผ่านมาจากไอ้ที่เราเก็บของคลิปแรกอะ <laughs> มาทั้งหมดสองเดือนแล้วทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปอยู่ที่หอในเลย ก็คือ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลายอย่างมาก ไอตอนเดือนพฤษภาตอนนั้นที่เราเก็บของแล้วก็เตรียมตัวไปอะ เพราะเราจะต้องไปกักตัวก่อน สิบสี่ วันเนาะ แล้วแบบค่อยให้ทันรายงานตัวหอแบบว่าตอนเดือนมิถุนา แต่ว่าประเด็นคือก่อนที่เราจะไปแค่สองวัน มอประกาศให้เรียนออนไลน์จนถึงแบบว่าเดือนสิงหา เราก็ตัดสินใจว่าเออยังไม่ไปละกัน เพราะว่า มันอีกตั้งสามเดือนเนาะก่อนที่เราจะได้แบบเข้าไปเรียนในมอจริงๆ ก็เลยเออตัดสินใจแบบว่ายังอยู่ที่บ้านก่อน แต่ประเด็นคือทางหอเนี่ยเขาให้เปิดให้รายงานตัวได้ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนาก็คือเป็นช่วงที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถขึ้นไปดูแบบว่าภายในห้องได้เนาะ เราก็เลยตัดสินใจเดินทางไปนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาเพื่อไปรายงานตัวหอเนาะ ก็คือ พอไปรายงานตัวหอเราก็เลยได้เห็นห้องได้เห็นอะไร แล้วก็เอาของไปทิ้งไว้บางส่วนเนาะ แล้วก็กลับมา <laughs> พอกลับมาทุกคนคือเหมือนอกหัก คือแบบ โอ้ไม่รู้จะใช้คำไหน มอประกาศให้เรียนออนไลน์ทั้งเทอม แล้วคือของเราก็ไปทิ้งอยู่ที่นู่น ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอากลับนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คือตอนนี้ของก็อยู่ที่นู่น แล้วก็เรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลย พอมันประกาศเรียนออนไลน์ทั้งเทอมมาเนี่ย เราก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะสละสิทธิ์ไม่เข้าอยู่หอในเนาะ ก็คือสละสิทธิ์เลย ทำให้ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่หอในแล้วเนาะ คือตอนแรกอะ เราอะจะไม่มาอัดคลิปอันนี้ คือไอตอนที่เราไปรายงานตัวเราไม่ได้อัดวิดีโออะไรเลย เพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวได้เข้าอยู่เดี๋ยวจะมาถ่ายละเอียดละเอียดให้อีกทีนึง เพราะว่า เออมันยุ่งไปหมดเลยไหนจะขนของทำเรื่องรายงานตัวดูเอกสารเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยแต่สุดท้ายก็คือตอนนี้ไม่ไม่ได้อยู่หอในแล้วเนาะแต่ว่าไม่แน่คือถ้าสมมติเทอมสองหอในแบบหอสี่อ่ะมีห้องว่างเราก็อาจจะได้เข้าไปอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าสุดท้ายจะไปลงที่หอในหรือว่าหอนอกเนาะวันนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นมาอัดคลิปเรื่องการกดหอก่อนละกันว่าเออมันกดหอยังไงแล้วก็สภาพหอเป็นยังไงของที่จำเป็นการรายงานตัวหออะไรอย่างงี้เนาะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเรื่องการกดหอก่อนเนาะอ่ะเราจะต้องเล่าก่อนว่าไอหอเนี่ยเวลากดอ่ะมันจะเป็นที่ของเด็กในแต่ละรอบที่ติดนะคะเออถ้าจะอธิบายง่ายๆคือเราติดรอบหนึ่งเราจะได้กดหอของในของแบบว่าเด็กรอบหนึ่งเด็กรอบหนึ่งทุกคนที่อยากอยู่หอในก็จะได้ต้องกดแค่รอบหนึ่งเท่านั้นไปกดรอบอื่นไม่ได้เด็กรอบสองก็ต้องกดรอบสองเด็กรอบสามก็ต้องกดรอบสามเนาะทำให้ดังนั้นน่ะในการกดหอแต่ละครั้งอ่ะคือมันก็จะหอแต่ละหอจะกักที่เอาไว้ว่ารอบหนึ่งเปิดแค่เท่านี้นะหอนี้เปิดเท่านี้หอนี้เปิดเท่านั้นเนาะโอเคแล้วก็ตอนที่เรากดหอเนาะ อย่างเออตอนเรากดนะคะคือได้ยินมาพี่เขาแบบตอนที่เออ สอบสอบสัมภาษณ์พี่เขาก็เล่าให้ฟังแล้วเขาก็บอกว่าเออแบบหอหอในอ่ะหอสี่กดแบบเต็มเร็วมากเลยนะแบบเต็มเร็วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบว่าเฮ้ยมันจะเต็มเร็วแบบขนาดนั้นเลยเหรอจะคือมันเต็มเร็วมากๆจริงๆทุกคนคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเองคือกดไม่ได้ด้วยแบบว่าอยากได้หอสี่แต่ว่ากดไม่ทันเนาะคือเทคนิคในการกดของเราอะคือเราจะเปิดคอมอะเราจะเข้าเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ username แล้วก็ password เอาไว้เลยเนาะแล้วก็แบบเตรียม enter อย่างเดียวเลยแล้วก็ในคอมไม่ <laughs> ไม่ในคอมเปิดเป็นเว็บไซต์ส่วนใน iPad เราจะเปิดเป็นนาฬิกาโลกก็คือเปิดไปเลยคือถ้ามาแบบ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ปุ๊บเราก็จะ enter เข้าไปเนาะแล้วพอเข้าไปในหน้าเว็บไซต์เขาเขาก็จะมีให้เลือกอาคารก่อนว่า เราอยากได้อาคารไหน พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีชั้นก็จะมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนาะว่าเออเราอยากเราอยากได้ชั้นไหนแล้วก็จะเป็นห้องนะคะพอกดชั้นสามเสร็จปุ๊บมันก็จะมีห้องให้เลือกว่าจะได้ห้องไหนพอเรากดเสร็จปุ๊บมันจะมีชื่อเมทของเราเลยเป็นชื่อนามสกุลจริงก็จะรู้เมทของเราเลยต่อไปก็คือเรื่องราคาหอเนาะอย่างของเขาเป็นหอสี่หญิงเออเป็นหอที่แบบหอเก่าที่มารีโนเวทใหม่ดังนั้นค่าหอก็จะแพงหน่อยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเทอมนะคะหรือว่าต่อภาคการศึกษาเนาะก็คือไอเงินจำนวนเนี้ย หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็คือจะมีเงินประกันอ่ะ สองพัน ที่คือเราจ่ายจริงๆอ่ะก็คือ แปดพัน พันแปดร้อยห้าสิบ บาท อืม ก็คือจะมีเงินประกัน สองพัน เนาะ แต่ว่าแต่ละหอราคาก็ไม่เท่ากันนะ ถ้าสมมติเป็นหอ renovate ใหม่ก็จะ หนึ่งหมื่นแปด แปดร้อยห้าสิบ บาท แต่หออื่นๆก็จะมีราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่เนาะว่าแบบอยากอยู่หอไหนชื่นชอบหอไหนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องสภาพหอแบบหอเป็นยังไง หอดีไหม หอน่าอยู่หรือเปล่า อยู่กันกี่คน อาหารเป็นยังไง โอเคจะเล่าให้ฟัง ในตัวของหอสี่หญิงที่เราไปดูมาเนี่ย ก็คือหอน่าอยู่มากทุกคน คือไม่น่ากลัวเลย คือหอแบบหอดี หอน่าอยู่มากๆเลยเนาะ ก็คือหอภายในห้องเนี่ยก็จะมีเออเมดหนึ่งคน แล้วก็มีตู้หนึ่งตู้โต๊ะหนึ่งโต๊ะเตียงหนึ่งเตียงนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เป็นเซตมาให้ แล้วก็แบบจะจะแบบว่าอยู่คนละมุมห้องเนาะ ก็จะมีฝั่งริมหน้าต่างกับฝั่งริมประตู เออ ก็คือสภาพห้องโอเคเลย ของก็คือใหม่เนาะ ก็เพราะว่าแบบเขาเพิ่ง renovate ใหม่ ส่วนห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็คือห้องน้ำก็โอเคนะทุกคน ก็เขาว่าแบบก็โอเคเลย แล้วก็ส่วนภายในห้องเนี่ยไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็ไม่มีพัดลมให้ เราจะต้องเตรียมพัดลมไปเองเนาะ แล้วก็ในห้องมีระเบียงด้วยเนาะ ระเบียงกว้างเลย โอเคเลย คือเขาเอา เอ่อ เขาเรียกอะไร ราวตากผ้าแบบ หนึ่งจุดสอง เมตรไปตั้ง ก็คือแบบยัง ยังไม่กินที่นะ ก็คือโอเคเลย ส่วนเรื่องอาหาร โรงอาหารข้างล่างมีนะคะ มีโรงอาหารข้างล่างหอ ก็คืออาหารถูกนะ อาหารแบบยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า แล้วแต่ว่าแบบเราจะสั่งอะไรเนาะ แล้วก็เขาบอกก่อนว่าแบบหอสี่หญิงอาหารอร่อยมาก แต่คือเขาเองก็ยังไม่ได้ลองกิน <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ไปอยู่สักทีเนาะ ของที่จำเป็นมากๆเลย คือเขารู้สึกว่าจำเป็นคือพัดลมร้อน <laughs> หอร้อนทุกคน คือพัดลมเนี่ยจำเป็น คือเวลาหอมันจะแบ่งออกเป็นฝั่งทะเลทรายกับฝั่งป่าดงดิบ คือฝั่งทะเลทรายเนี่ยจะเป็นฝั่งที่แดดเข้าแดดแบบว่ามีแดดเนาะ ส่วนฝั่งป่าดงดิบคือเป็นฝั่งที่แบบไม่มีแดด แต่ทีเนี้ยเขาบอกกันว่ามันร้อนเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยทุกคน ดังนั้นเขารู้สึกว่าพัดลมเลยคือจำเป็นมากๆ แล้วก็ของที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวเขาเขาไปอยู่เขาจะมี มันคือ topper ทุกคน topper แบบผ้านวมแบบนุ่มๆอ่ะ แบบว่าเอาหนาๆเลยนะ <laughs> คือ คือเขาแบบหอแบบว่าเตียงที่หออ่ะมันเป็นแบบเตียงที่แบบคือแข็งอ่ะเขาจะอธิบายยังไงดี คือกดไปแล้วแบบกึกอ่ะ แบบกึก คือมันแข็งจริงๆ คือตอนแรกเขาไม่คิดว่ามันจะแข็งขนาดนี้ แต่ว่ามันแข็งจริงๆแบบแนะนำให้มี topper นะคะ แบบว่าถ้าสมมุติแบบว่าใครใครแบบว่าไม่มี topper ก็ลองเอาแบบผ้าผ้าห่มอะผ้านวมแบบหนาๆมาปูก็ได้ แต่ว่าเขาว่า topper น่าจะดี คือถ้ามี topper คงหลับสบายเลย แต่ว่าเตียงมันแข็งจริงนะ กดไปแล้วแบบมันกึกเลยอะทุกคน มีคำถามอีกคำถามนึงก็คือ หอในบังคับอยู่ไหมคะปีหนึ่ง คำตอบคือไม่ได้บังคับอยู่นะ คือแล้วแต่สะดวกเลยแบบหอในหรือหอนอกก็ได้ อยากอยู่หอในก็ก็มีให้เลือกหลายหอเลยแบบว่ามีเยอะมากๆ ก็คือลองไปดูว่าชอบหอไหนเนาะ ส่วนหอนอกมีเยอะยิ่งกว่า เยอะมากมีหลายเรทราคามากว่าแบบจะเอาเท่าไหร่เนาะก็คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าแบบเออเนี่ย ชอบหอไหนหอในหรือหอนอกแต่คือถ้าตัวเขาเองเขารู้สึกว่าปีหนึ่งอ่ะควรน่าจะอยู่หอในเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบได้เพื่อนต่างคณะเนาะแบบเมทเขาก็คืออยู่กันคนละคณะก็แบบน่ารักคุยกันได้อะไรอย่างนี้ก็เรื่องของหอในก็น่าจะประมาณนี้นะคะส่วนอ๋อลืมพูดไปการเดินทางใช่ไหมว่าแบบเอออยู่หอในแล้วเดินทางยังไงก็คือเอามอเตอร์ไซค์ไปได้นะคะมีที่จอดอยู่นะแบบข้างๆหอแล้วก็เดินทางโดยรถม่วงคือตอนนั้นที่เขาไปเขาลองไปนั่งรถม่วงกับเพื่อนมาแล้ว <laughs> ก็คือรถม่วงมาช้าอยู่นะคืองงสายมากคือไปแบบไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรเลยคือนั่งขึ้นถามเลยไปไปที่นี่ไหมคะไปที่นู่นไหมคะแล้วก็กระโดดขึ้นรถเลยแต่ว่าเขารู้สึกว่าแบบยังต้องไปอยู่จริงๆอะถึงจะชินกับรถม่วงมากกว่านี้อืมข้างๆหอสี่หญิงก็คือมีเขาเรียกว่า สถานีรถม่วงอะเล็กๆแล้วก็อันใหญ่เลยเขาว่าแบบเออเดินทางสะดวกไม่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะส่วนถ้าสมมติใครมีคำถามแบบว่าอะไรอีกแบบอยากจะรู้เกี่ยวกับหอในเนาะถ้าเขาตอบได้เดี๋ยวเขาจะตอบนะคะแบบคอมเมนต์มาถามเขาก็ได้หรือว่าจะทักแบบมาคุยเลยก็ได้ถ้าสมมติมันยาวเนาะแบบว่าทักมาถามได้หมดเลยถ้าสมมติเขาไปอยู่ที่มอแล้วแบบมีโอกาสแบบว่าได้ไปเรียนเทอมสองเนาะคือหวังว่าโควิดมันจะดีขึ้นนะนะทุกคนก็คือถ้าเขาได้ไปแล้วเขาจะไปถ่ายแบบอะไรที่มันแบบจำเป็นกับเด็กปีหนึ่งมาให้เนาะเพราะว่าตอนที่เขาไปก็คือเขาก็งงเหมือนกันคืองงมากแบบว่างงแบบเออมันมีอะไรยิบย่อยอีกเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติเขาได้ไปเขาจะไปถ่ายแบบว่ามาให้หมดเลยเนาะเออเออรถม่วงเป็นยังไงซื้ออันนู้นที่ไหนห้องสมุดเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเขาจะถ่ายกลับมาให้หมดเลยนะคะดังนั้นก็ฝากติดตามแล้วก็รอดูคลิปด้วยเนาะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปกันเนาะแล้วก็ขอให้คนที่เอ่อกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้เนาะน้องๆเด็กหกห้าหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะขอให้ติดที่หวังนะคะปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงมากๆทุกคนแบบว่าน้องเด็กปีหกห้าน่าสงสารมากคือเรียนออนไลน์มาสองปีเรียนของโรงเรียนงานเยอะแล้วไหนจะโควิดยังจะต้องมานั่งเรียนเอนทรานซ์ต่อ ดังนั้นแบบว่าขอให้น้องทุกคนสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อแล้วก็มีอะไรก็คือทักมาคุยได้หมดเลยแบบว่าทักมาแบบบ่นหรือทักมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนแบบสู้ๆเนาะจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ